มือนแบบเออหน้าอกหน้าใจเราแบบเออดูใหญ่ขึ้นหลายคนว่าเอออาจจะทำตูมดูเออ
ตุ้ม
มันพูดไม่ได้เนาะ แต่จะบอกไว้เลยว่า Sabina เท่านั้นค่ะ
อา
เอ อแสดงว่าใช้ตัวช่วยไม่ได้ไปพึ่งมีดหมออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
สมัยนี้ถ้าเกิดแบบไม่อยากเจ็บตัวก็พึ่งได้แล้วค่ะ ค่ะแต่ว่าจริงๆอะตามตามลักษณะอะค่ะก็ต้องดูว่าเอ่อเดรสหรือว่าชุดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงคือบางทีมันก็ใส่ทุกชุดไม่ได้เพราะถ้าเกิดแบบเห็นซ้ายเห็นเสยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืม หยุดใจแบบนี้จะลองไปทำพึ่งหมอบ้างไหมคะ
จะแบบ จะเป็นเออ
จะได้ไม่ต้องใส่ Sabina แล้วอึดอัด
ใส่ดีกว่าใส่ใส่เอาดีกว่าค่ะคริสว่าไปทำแล้วคือมันแบบเปลี่ยนไม่ได้คือบางทีคริสก็คืออย่างสมมุติถ้าชุดแบบอย่างเงี้ยลงมาถ้าคริสหน้าอกใหญ่มากคริสใส่แบบนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันไงมันก็เลยคริสอยากใส่เสื้อผ้าได้หลายๆแบบ
เคยคิดจะไปทำบ้างไหม
เออจะได้ไม่ต้องใส่
ไม่เป็นไรเราเราโอเค
เออ
<laughs> เราโอเคมากอย่าโฟกัสดิ
เออ
ไม่ค่ะก็มันแล้วแต่คนชอบอะค่ะเดี๋ยวนี้คือคริสว่าศัลยกรรมสำหรับสำหรับทุกๆคนนะสาวๆอะมันเหมือนแบบว่าแล้วแต่ใครชอบแบบไหนอะไรเงี้ยเรื่องไซซ์ของหน้าอกก็เหมือนกันอะไรเงี้ยมันแล้วแต่ว่าคนชอบแบบไหนอะ
อืม แล้วจากกระแสที่แบบ ม คนมองว่าเราทำแบบนี้ รู้สึกยังไง
ดีค่ะก็ถ้าเกิดชอบใครชอบแบบนี้ไปซื้อมาใส่บ้างกันแล้วกัน <laughs> ออกไม่ได้ใช่ไหมอะเอาใหม่อยากให้ตอบว่าอะไรดีอะ
เออ
ตอบว่าอะไรดี
ตัวช่วย
ตัวช่วยใช่ตัวช่วย
ตัวช่วย
อ่าอ่าโอเคหนึ่งสองสามก็เอ่อสำหรับใครที่ชอบแบบนั้นอะสำหรับคริสเองเนี่ยคริสว่าซื้อแบบตัวช่วยดีกว่าเอ่อใครที่ชอบก็ลองไปหาตัวช่วยดูกันแล้วกันค่ะเดี๋ยวนี้เขามีนะทั้งข้างบนข้างล่างอะไรเต็มไปหมดเลยอะ
อืมก็ คือพี่คริสจะไม่ทำแน่นอน
ยังค่ะตอนนี้ไม่ไม่เคยคิดเลยค่ะเรื่องนี้
อ่ะพี่คริสตาล่าสุดมีคลิปออกมาที่แก๊งนางฟ้าถ่ายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเราบอกที่รักแล้ว
เออ
อ๋อ
ที่รักที่รักเรียกเอ็ม
โทรศัพท์เออ
ร้านพิซซ่าใช่ไหม
เออ
เออ
ทำไมคะ
แล้วรับเราเรา
ที่ว่าโทรศัพท์เข้ามาแล้วเราเรียกที่รักอะไรอย่างเงี้ย
หวาน บอกว่าเรียกว่าที่รักเออ
นี่ไงต้องเห็นไหมคะคริสต้องไปบอกนานาว่าวันนี้คริสโดนพี่ๆสัมภาษณ์รู้ไหมเพราะคริสบอกเขาวันนั้นบอกว่าไม่เอาไม่ถ่ายไม่ลง
เออ
เออ
เพื่อนเพื่อนก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรตลกดีคริสบอกโอเคก็แล้วแต่รู้ตัวอีกทีนึงเพราะห้ามไม่ได้แล้วไงรู้ตัวอีกทีนึงถึงบ้านส่งเข้ามาในกลุ่มบอกว่าลงแล้วนะ
ก็
เอ่อความ
ก็บอกพี่เขาติดตลอดเลยแบบเออโทรเราตลอด
ความลับแตก
มันก็ตลกตลกอะค่ะคือคือจริงๆอะคริสจะบอกว่าอะไรอะคริสโชคดีอะที่คริสอะเหมือนบอกหมดทุกอย่างอุ๊ยคือคริสโชคดีที่คริสบอกหมดทุกอย่างอืมแล้วคริสก็ไม่ค่อยได้แบบไม่ค่อยได้มีความลับคืออันไหนที่ที่ถามคริสตอบได้คริสก็ตอบหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพอมันเป็นแบบนี้แล้วคริสก็จะไม่ได้แบบมานั่งกลุ้มใจไงคือมันก็จะเป็นเรื่องตลกของทุกคนว่าแบบโดนเพื่อนแกล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมันเป็นคำเรียกที่เราใช้เรียกเขาปกติอยู่แล้ว
<laughs>
เรียกที่รักเลยเหรอ
เออเรียกที่รัก
อื อืมใครๆเขาก็เรียกกันมั่ง
เออทางเจ้าตัวเขาเห็นคลิปนี้หรือยังคะ
ก็คือไม่ใช่หนุ่มๆเนาะ ไม่ใช่หนุ่มๆ ไม่ใช่หนุ่ม
ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
อ่า
ก็
ปกติเราก็หวานแบบนี้
นี่เหงื่อแตกเต็มไปหมดเลยเนี่ยข้ามค่ะอันเนี้ยคำถามต่อไป
ทางเซนได้เห็นคลิปนี้หรือยังคะว่าเรามันมีเราพูดอย่างนี้ออกมา
เห็นค่ะเพราะว่าเพราะว่าเขาถามเขาเขาถามคริสว่าตอนที่เขาโทรเข้าไปอ่ะ
อ่า
เกิดอะไรขึ้นทำไมอะไรวิดีโออะไรเขานึกว่าแบบไปกินข้าวเฉยๆมีทำงานด้วยเหรออะไรเงี้ยค่ะคริสก็บอกก็นั่นแหละแล้วก็เลยเปิดให้ดู
อืม อืม
เขาก็เลยหัวเราะใหญ่เลย
อ๋อเขาไม่ได้ซีเรียสอะไร
ไม่ซีเรียสค่ะ
มีเขินๆไหม
แต่ก็ดู รักลงตัวขึ้นนะเห็นมีไปเที่ยวไหนมาไหนด้วย
เออ
คือ
กันแบบว่า
เนี่ยมันมันจะโป๊ะมากนะถ้าเกิดว่าคลิปเนี้ยออกไปแล้วแบบเป็นคนอื่นอะ <laughs> เป็นกิ๊กหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่ไงก็เลยแบบค่ะ
อืม
จริงๆแบบหวานแบบแล้วอย่างนี้จะมีข่าวดีอะไรยังไงไหม
ยังค่ะช่วงนี้ทำงานเกือบทุกวันเลยค่ะเดี๋ยวรอก่อนคริสว่าคริสเคยเคยเล่าให้ฟังไปแล้วแหละว่าจริงๆอ่ะถ้าสำหรับเรื่องแต่งงานอ่ะมันเป็นการจัดอีเวนต์เพื่อเฉลิมฉลองให้เพื่อนๆให้ทุกคนแบบรับรู้ว่าเออเราแบบกำลังจะแต่งงานนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
สำหรับคริสคริสว่าถ้ามันเป็นอีเวนท์ที่สำคัญของชีวิตแบบเนี้ยเราจัดทั้งทีก็คือต้องพร้อมไปอีก step หนึ่งเลยคืออาจจะพร้อมมีลูกเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ก็ค่อยทำค่อยถ้าตอนนั้น
หลายคนก็มองว่าจะเป็นคิวต่อไปถัดจากเจนอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็คงต้องมองว่าคิวต่อไปเพราะมันไม่เหลือใครแล้วอะค่ะ <laughs> ไม่งั้น
เจนนี่ไง
เออแล้วเจนนี่กลับมาไหม
ไม่งั้น
เจนนี่ไง
เจนนี่เหรอคะเดี๋ยวต้องถามเขาเองไม่แน่ใจอะค่ะ
เออ
อันนั้นคนนั้นเขาแบบว่าแบบเหมือนเขาผ่านอะไรมาเยอะอะค่ะต้องให้เวลาเขาหน่อยอะไรเงี้ยแต่สำหรับคริสมันเหลือคนเดียวแล้วอะ
เราเกรงหรืออะไรไหมคริสพอแบบว่าเออเหลือสุดท้ายแล้วจะต้องแบบแต่งหรือไม่แต่งอะไรเงี้ยจับตา
คนจับตามอง
ไม่จริงๆไม่ต้องรีบเนี่ยคริสคริสเหมือนแบบมาในช่วงวัยเนี้ยใช่ไหมคะคือมันจะมีเพื่อนที่แต่งงานไปแล้วมีลูกแล้วเลิกแล้วเหรออ้าวเลิกแล้วเหรออย่างเงี้ยค่ะคือมันมันเรทมันแบบครึ่งๆเลยอะคริสก็เลยว่าเออ
มอง
คือยังเรายัง
ค่อยๆดีกว่าค่ะ
แอบกลัวด้วยใช่ไหมคะเรื่องความไม่เป็นไม่ไม่สมหวังในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะคริสก็อยากจะให้แน่ใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ต้องรีบอะมันไม่ใช่ว่าแบบอุ๊ยซีซันนี้หมดเดี๋ยวฉันต้องรีบซื้อก่อนไง
จริงๆเขามีแบบว่าเคยมีเปรยๆอยากจะขอแต่งงานแล้วเราแบบรู้ทันปรามเบรกอะไรอย่างงี้มีไหม
เบรกไว้ก่อน
คริสว่าคนที่อยู่กับคริสเขาเขาก็คิดเหมือนคริสอะค่ะ
ก็คือยังไม่พร้อม
แล้วครอบครัวเราไม่เร่งอะไร
พี่ครอบครัวหนูชิลมากพี่ดูพลอยหอวังกับคริสหอวังสิครอบครัวหนูชิลมากเลยคือแบบพ่อแม่คริสใจดีมากค่ะเขาแบบคือเขาสนับสนุนทุกอย่างที่พวกหนูอยากทำที่มันเป็นไม่ไปแบบเบียดเบียนคนอื่นอะนะอืมเขาถ้าให้ทำหมดเลยอยากทำอะไรทำค่ะ
วางแผนไว้ เราอัพเซ็กซี่ขึ้นอะไรเงี้ยจะมีโปรเจกต์
เออ
อ่าในพวกนิตยสารอะไรเงี้ยมีมาทาบทามให้เราไปถ่ายแบบ
จริงๆคุณส้มไม่ได้ไม่ได้แบบเซ็กซี่แบบโอเวอร์นะคะแต่เซ็กซี่ปกติ คือเซ็กซี่มันก็มีหลายแบบอะเนาะคือถ่ายถ่ายเห็นเนื้อเห็นอะไรนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณว่ามันก็เป็นงานส่วนหนึ่งของงาน
แล้วอย่างนี้พี่เซนเขามีแบบห่วงไหมมีแบบกำหนด limit ไหมว่าโอ้ขอแบบเซ็กซี่เท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ค่ะที่รักห้ามว่า มันเป็นงาน
ที่เราตอนนี้คือแบบเรียกได้เต็มปากเลย
เต็มเต็มปากเลยที่รัก
หันหันไปดูหน้าผู้จัดการหน่อยผู้จัดการดูดิ
ผู้จัดการเรียกเธอว่า
<laughs> ไม่ก็มันหลุดไปแล้วทำไงล่ะ
อ่า